คนไทยนี่โดนครอบงำความคิดนะครับ ผมว่า โดนสื่อครอบงำนะครับ ถูกพวกสสไร้ค่าพวกนักการเมืองครอบงำนะครับ จนบ่มีความคิดเป็นตัวของตัวเองแล้วซุมื้อนี้ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางเมืองไทยและก็อยู่ทั่วโลกนะครับเด้อกลับมาพบกับผมนะครับ The Kia นะครับ คนทำงานนะครับ อยู่ต่างประเทศนะครับ คนใส่แรงงานนะครับ หาความมั่นคงหาโอกาสให้กับชีวิตนะที่ผมได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าคนไทยนี่ ถูกครอบงำนะครับ ถูกครอบงำโดยสื่อโดยนักการเมือง โดยสสนะครับ ใส่ข้อมูลใส่ข้อมูลความคิดนะครับ ผิดๆนะครับ ให้กับคนไทยนะครับ ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าที่ผมออกมาแสดงจุดยืนออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ผมบ่ได้เป็นอยู่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ่ได้เป็นติ่งใดติ่งหนึ่งนะครับ ผมต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับตัวผมนะครับตัวผมก็เดียวความคิดของผมนะครับ ตั้งแต่ผมนี่เกิดมานะครับ ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่นะครับจำความได้นะครับ ผมก็บ่เคยให้ค่ากับสสกับนักการเมือง กับสื่อที่มันเลือกข้าง เพราะฉะนั้นสสนั้นไร้ค่าครับสำหรับผมนะครับ ผมสิออกมาเว้าอยู่เสมอนะครับว่า ผมนี่กะเป็นคนไปเลือกสสล่ะครับ แต่ว่าเลือกแล้วก็แล้วไปเลยบ่ได้สนใจบ่ได้ให้ราคานะครับบ่ได้มีอิทธิพลอีหยังกับตัวผมเลยนะครับ ผมทำมาหากินนะครับ ด้วยตัวของผมเอง ด้วยน้ำพักน้ำแรงของผมเอง สนใจดอกครับ เรียกไปแล้วมันสิไปเฮ็ดอีหยังมันสิไปสร้างอีหยังนะครับ เรียกแล้วก็จบไปบ่ได้ไปนำไปเป็นติงนำไปเป็น เอฟ ซี นำไปแห่แหนสนับสนุนบ่จบบ่สิ้น มีหนำซ้ำนะครับ เขาไปสร้างแต่ความวุ่นวาย เขาไปสร้างแต่ความขัดแย้งในประเทศ เป็นระยะเวลายาวนานแล้วครับ ผมอยู่ต่างประเทศ ผมทำงานต่างประเทศตลอดนะครับ เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ผมก็มองเบิงทางเมืองไทยนะครับ อยู่ตลอดบ่เคยสิออกมาเว้า จนมาเปิดตัวเป็นบุคคลสาธารณะนี่แหละครับ ผมถึงเว้าถึงพวกนี้นะครับ มันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ พวกสสพวกนี้แค่ห้าร้อยคนก็ยังบ่ร่วมมือกันก็ยังบ่สามัคคีกันซ้ำบ่หนำนะครับเฮ็ดให้ประชาชนนี่แตกแยกซิ่งสร้างเกลียดสร้างกันทุกหัวระแหงเลยครับ ผมออกมาให้กำลังใจคนดี ออกมาให้กำลังใจกันจอมพลังช่วยสู่เว้าถึงนักการเมือง ผมก็ได้รู้และเห็นว่าคนไทยมีความคิดจั่งใด นะครับบ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์ต่างๆนะครับ คนมาเบิ่งผมเป็นล้านครับ สี่มื้อ สามสี่มื้อห้ามื้อมานี่นะครับ คนเบิ่งผมนะครับ บางคลิปก็เป็นแสนสองแสนนะครับ ผมได้ฮู้ถึงความคิด ของคนไทยนะครับ ว่าเป็นจั่งใด นะครับ ส่วนมากก็เห็นนำผมนะครับ ไปในทิศทางเดียวกัน นะครับว่า สสนี่สร้างความวุ่นวาย สสนี่สร้างแต่ความขัดแย้ง ผมก็สัมผัสได้ กับตัวผมเองนำนะครับ ผมกลับไปเมืองไทยนะครับ ผมก็เห็น นะครับ กิริยาท่าทางหรือว่าคำเว้าคำจา หรือพฤติกรรมของคนไทยเปลี่ยนไปครับ ถ้าเว้าถึงนักการเมืองในทางที่บ่ดี ตำหนินักการเมืองในทางลบ คนที่หลงไหล คนที่คลั่งไคล้ นักการเมืองบ่ต่างจากดาราครับ บ่ว่าสิเป็นสื่อช่องหลัก สื่อช่องดัง ก็เข้าข้าง ก็สื่อก็เลือกข้าง พวกอินฟู พวกบุคคลสาธารณะ อินฟูสื่อดัง ก็เลือกข้าง เอนเอียงไปกับกระแส กระแสทางใดดี ก็เอียงไปทางนั้น หวังแค่ว่าผลประโยชน์ ยอดการรับชมยอดไลค์ยอดดู ยอดผู้ติดตามของคนนะครับ โดยบ่สนใจว่าประเทศสิเป็นจั่งใด โดยบ่สนใจว่าคนไทยสิเป็นจั่งใด เอาแค่ผลประโยชน์ตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับ อันตรายครับแบบนี้ สิ่งสำคัญนะครับ พวกสสพวกนี้นะครับ เงินเดือนเป็นแสนนะครับ มีสวัสดิสวัสดิการต่างๆมากมายนะครับ แต่คนไทยล่ะครับ คนธรรมดาธรรมดา เงินสิซื้อกิน บ่ต้องเว้าดอกครับว่าสิมีหรือบ่มี แม้แต่เกิบก็สิบ่มีใส่ล่ะครับ นี่ล่ะครับเหตุผลเหตุผล เฮ็ดให้ผมนี่บ่ทำงานอยู่เมืองไทยนะครับ เมืองไทยนั่นเจริญครับ แต่ที่บ่เจริญนั่นคือจิตใจของคนก็คือตัวของคนนั่นล่ะ ประเทศที่เขาพัฒนาแล้ว ประเทศที่เขาเจริญแล้วนะครับ เขาบ่เอาเด็กน้อยมาเป็นผู้นำนะครับ ประเทศมหาอำนาจนะครับ ผู้นำเขาแห่งอายุแปดสิบปุ่น นะครับ ผมไปมาหลายประเทศแล้วนะครับ บ่ว่าญี่ปุ่นเกาหลี อิสราเอลบรูไน นะครับ ล่าสุดนี่ ผมมาทวีปยุโรปพี่ ประเทศที่เขาเจริญแล้วนะครับ เขาเจริญทุกๆด้านครับ บ่ว่าสิเป็นศาสนาวัฒนธรรม สังคม เศรษฐกิจ หรือว่าจิตใจของคนในชาติครับ ประเทศไทยเฮาก็เจริญบ่แพ้เขาคือกันครับบ่ว่าสิเป็นศาสนา วัฒนธรรมสังคมเศรษฐกิจนะครับที่มันบ่เจริญก็คือจิตใจของคนของคนในชาตินั่นล่ะครับ ผมสิเว้าทิ้งท้ายฝากถึงคนไทยที่อยู่ทางประเทศไทยแล้วก็อยู่ทั่วโลกนะครับเด้อ นะครับผมนี่ฮักประเทศไทย นะครับ บ่บอกว่าว่าฮักคนไทยหรือว่า ฮักผู้ใด นะครับแต่ว่าผมสงสารคนไทย นะครับ ตอนนี้ผมฮักประเทศไทยผมกลับเปลี่ยนจากฮักเป็นสงสารประเทศไทยแล้ว นะครับฝากถึงคนไทยทุกๆคนนะครับ ให้ฟะให้ฟังเสียงหัวใจเจ้าของว่าให้ฟังโตเฮาเองนี่ว่าเฮาต้องการหยัง ต้องการชีวิตที่ดีบ่ ต้องการความเป็นอยู่ที่ดีบ่ต้องการความมั่นคงให้กับโตเองบ่ บ่มีไผซอยเฮาได้ดอกครับนอกจากโตเฮาเอง อย่าสิไปหวังพึ่งพวกสสไร้ค่า ซุมื้อนี้แฮงมีแต่คำหยาบคายคำเว้าสองของสสคำเว้าของผู้นำนะครับ นะครับ ไร้ค่านะครับ สาเหตุหนึ่งนะครับผมบ่ทำงานอยู่ประเทศไทยนะครับกับเรื่องของค่าแรงครับ ผมสิเว้าให้ฟังนะครับผมบ่ได้ดูถูกคนทำงานอยู่ทางเมืองไทยนะครับผมดูถูกค่าแรงครับ ค่าแรงขั้นต่ำนะครับล่าสุดที่ผมเฮ็ดที่ผมเซาเฮ็ดนะครับที่ผม เลิกเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยมื้อละหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทครับ ตอนนี้เท่าไหร่ครับสี่ร้อยกว่าบาท มันเป็นค่าแรง ขั้นต่ำแต่ว่าในความคิดผมน่ะมันเป็นค่าแรงสั้นต่ำครับ เฮ็ดให้เฮามีกินมีใช้ไปเบิดมื้อเท่านั้นนะครับ เฮ็ดให้เฮานี่บ่มีความมั่นคงนะครับ ชีวิตต้องมีค่าใช้จ่ายครับซุมื้อนี้ พัดลมก็บ่ใช้แล้ว เฮ็ดบ้านก็ต้องติดแอร์ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอยู่ค่ากินบ่ต้องห่วงนะครับว่าสิมีเก็บบ่ <laughs> บ่ต้องคิดดอกครับ บ่มีเก็บดอกครับ มื้อละสี่ร้อย เดือนหนึ่งก็หมื่นสอง นะครับ ปีหนึ่งก็แสนกว่าบาท เฮ็ดงานสิบปีจังสิมีเงินล้านครับแค่ตัวเลขกลมๆได้ครับนี่ ทางความเป็นจริงแล้วบ่ครับในหักค่าใช้จ่ายเลยครับสิบปีมีเงินเฮ็ดงานในล้านนะ ความเป็นจริงมันบ่ได้ครับ จะสิไปเสียลมปากจะสิไปเสีย คำเว้า สวยหรู สร้างภาพสร้างวัฒกรรม ของพวกสสไร้ค่าสสส้นตีนนั่นเลยครับ ขอฝากไว้ครับขอฝากไว้สุดท้ายนี้นะครับ สรุปนะครับที่ผมออกมาเว้า ผมเป็นห่วงครับ สิเชื่อผมหรือบ่เชื่อก็ซ่างนะครับ แน่นอนล่ะมีคนเห็นนำล่ะก็บ่เห็นนำนะครับ สิเชื่อผมบ่เชื่อก็แล้วแต่นะไปเชื่อ สส ก็บ่เป็นหยังครับ ก็เชิญไปเลยครับ นะครับ ขอบคุณนะครับคนที่เห็นนำขอบคุณนะครับคนที่เขามารับชมรับฟังนะครับขอบคุณสำหรับ คำแนะนำความคิดที่ดี นะครับ แรง support แรงสนับสนุน นะครับสุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้ทุกคนนะครับ เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับ คิดหยังไว้เฮ็ดหยังไว้ อยู่กับสร้างนะครับขอให้ประสบความสำเร็จทุกสิ่งอย่างนะครับเด้อ กะผมขอจากลาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับเจอกัน คลิปหน้าจะมาเว้ากันใหม่ครับ